กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเจ้าหญิงองค์น้อยที่สวยงามมาก เมื่อเจ้าหญิงอายุครบ 16 ปี ก็มีแม่มดใจร้ายมาสาปว่า เมื่อเจ้าหญิงอายุ 16 ปี จะต้องถูกเข็มปั่นด้ายทิ่มแทงและสิ้นชีวิต แต่โชคดีที่นางฟ้าใจดีตนหนึ่งเสกให้คำสาปนั้นเปลี่ยนไป เจ้าหญิงจะไม่สิ้นชีวิต แต่จะหลับไหลไป100 ปี และแล้ววันหนึ่ง เจ้าหญิงก็เจอเข็มปั่นด้ายจริงๆ ว้าย นี่มันอะไรเนี่ย ทันทีที่เจ้าหญิงโดนเข็มทิ่มก็หลับไปทันที นางฟ้าจึงเสกให้ทุกคนในปราสาทหลับไปด้วย 100 ปีผ่านไป เจ้าชายรูปงามผ่านมาพบปราสาท เจ้าชายเข้าไปในปราสาทและพบเจ้าหญิง ว้าว เธอสวยจัง เจ้าชายจุมพิตเจ้าหญิง ทันใดนั้นเจ้าหญิงก็ตื่นขึ้น ทุกคนในปราสาทก็ตื่นขึ้นเช่นกัน สุดท้ายเจ้าหญิงและเจ้าชายก็แต่งงานกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีชนะทุกสิ่ง และความรักสามารถเอาชนะอุปสรรคได้เสมอ ราตรีสวัสดิ์นะทุกคน